ปริศนาคำทำนาย10 ยุคพยากรณ์ ของสมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสี หลังจากที่เจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ได้มรณภาพลง เมื่อวันเสาร์แรม2ค่ำเดือน 8 ซึ่งตรงกับวันที่ 22 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2415 ตอนเที่ยงคืน เช้าวันรุ่งขึ้น นายอาญาราชศิษย์ก้นกุฏิของเจ้าประคุณสมเด็จ เข้าไปเก็บกวาดในกุฏิของท่าน ขณะทำความสะอาดกุฏิ นายอาญาราช ได้พบเศษกระดาษชิ้นหนึ่ง ซุกอยู่ใต้เสื่อ เป็นลายมือของเจ้าประคุณสมเด็จ เขียนสั้นๆโดยสังเขป เป็นคำทำนายชะตาเมือง มีความว่า มหากาพย์ผ่านยักษ์รักมิตรสนิทธรรม จำแขนขาด ราชโจทย์ ชนร้องทุกข์ยุคทมิฬ ถิ่นกาขาว ชาววิไล เมื่อคำทำนายของสมเด็จโตวัดระฆังทั้ง10 ยุค ตรงกับพุทธทำนายอย่างเหลือเชื่อ นำพาซึ่งการถอดรหัสคำทำนายของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี พระอริยสงฆ์ ที่ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ ให้ความเคารพนับถือ และศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งคำทำนายของท่านนั้น ได้มีการนำมาตีความว่า เป็นการทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองล่วงหน้า ใน10 ยุคของไทย พระองค์ท่าน ทรงใช้หลักวิชาใดเป็นเครื่องพยากรณ์ คือคำพยากรณ์เหตุการณ์ที่บังเกิดขึ้น โดยแบ่งออกเป็นยุคๆทั้งหมด10 ยุค ให้เห็นว่าบ้านเมืองแต่ละยุคแต่ละสมัยจะเป็นอย่างไร โดยเชื่อกันว่า นี่คือคำทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองที่แม่นยำ และสร้างความประหลาดใจให้แก่คนรุ่นหลังสืบมา สาระสำคัญของเหตุการณ์ต่างๆในแต่ละสมัย แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ที่ปรากฏเป็นบทพิสูจน์ของคำทำนายเป็นอย่างดี คำทำนายของสมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ยุคที่1มหากาพย์ ยุค2ผ่านยักษ์ ยุค3รักมิตรรักบัณฑิต ยุค4สนิทธรรม ยุค5จำแขนขาด ยุค6ราษฎรโจร ยุค7ชนร้องทุกข์ ยุค8ยุคทมิฬ ยุค9ถิ่นกาขาว ยุค10ชาวศรีวิไล ส่วนคำอธิบายขยายความของคำทำนายที่ปรากฏในหนังสือ ของสมเด็จพุทธาจารย์โต ซึ่งเป็นของอมาตรีทิพโกษา มีข้อความโดยย่อ เฉพาะประเด็นที่เห็นว่าสอดคล้องกับชื่อของยุคดังนี้ 1. รัชกาลที่ 1 ได้ทรงปราบดาภิเษก ในการได้สำเร็จโทษสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี และมีพระบรมราชโองการปราบพวกไม่เห็นด้วย มีการสังหารล้างโคตรถึง 82 ครอบครัว จึงเรียกยุคมหากาล 2. ในปีพุทธศักราช 2363 ได้เกิดโรคระบาด มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก รัชกาลที่ 2 ได้ทรงรับสั่งให้ทำพิธียิงปืนใหญ่รอบกำแพงพระบรมมหาราชวัง และให้อัญเชิญพระแก้วมรกตเป็นการขับไล่ และปลอบขวัญพลเมือง ในที่สุด โลกร้ายสงบในทำนองเดียวกับการสวดผ่านยักษ์ขับไล่ภูตผี 3. มีการเริ่มต้นเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ อันได้แก่อังกฤษและอเมริกาเป็นต้น 4. สนับสนุนเผยแพร่จริยธรรม ตลอดจนการพระศาสนาต่างๆ พระองค์เอง ก็ทรงฉลองพระองค์ ชุดขาวถือศีลแปดอย่างเคร่งครัด ฟังธรรมทุกวันพระ 5. เสียดินแดนให้แก่นักล่าอาณานิคมบางส่วน เพื่อแลกกับส่วนใหญ่ให้คงอยู่ ซึ่งเป็นยุคล่าอาณานิคม 6. มีการฟุ่มเฟ้อ เลียนแบบตะวันตก เป็นยุคแห่งภัยพิบัติด้านเศรษฐกิจ ทำลายแผ่นดินทางอ้อม 7. พลเมืองประสบภาวะข้าวยากหมากแพง ผู้คนอดอยากแร้นแค้น ด้วยสภาวะเศรษฐกิจหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 8. มีการลอบปลงพระชนม์รัชกาลที่ 8 ถึงแก่สวรรคต จัดเป็นยุคที่มีการแย่งชิงอำนาจ มีการปฏิวัติ รัฐประหาร 9. มีชาวตะวันตกเข้ามามาก จึงน่าจะเป็นที่มาของคำว่าถิ่นตาขาว การเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ 10. ประชาชนจะอยู่ร่วมกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งเป็นยุคที่ยังมาไม่ถึง นี่คือคำทำนายประเทศไทย 12 รัชกาล ของโหรหลวงในสมัยรัชกาลที่ 1 ในรัชกาลสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มีผู้เฒ่าเล่าต่อๆกันมาว่า ในรัชกาลที่ 1 สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก วันหนึ่งเวลาเย็น ขณะที่พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ประทับอยู่ณตำหนัก ในขณะนั้น ก็พอดีเห็นพระโหรา ผ่านมาจะเข้าเฝ้า พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก จึงเผยพระโอษฐ์ขึ้นก่อนว่า ท่านมาก็ดีแล้ว ท่านโหรา ฉันจะให้ท่านพยากรณ์โชคชะตาของกรุงรัตนโกสินทร์ว่า ต่อไปเบื้องหน้าจะเป็นอย่างไร พระโหราจึงกราบทูลว่า พระอาญาไม่พ้นเกล้า การถวายคำพยากรณ์โชคชะตาของกรุงรัตนโกสินทร์เป็นเรื่องสำคัญ จำจะต้องตรวจการพยากรณ์ โดยระมัดระวัง จะต้องใช้เวลาถึง3 วัน จึงจะกราบทูลถวายคำพยากรณ์ได้ ครั้งแล้ว ท่านโหราธิบดี ได้จดปี เดือน วัน และเวลา ของวันที่ลงหลักเมือง กรุงรัตนโกสินทร์ ตามที่พระพุทธยอดฟ้ารับสั่ง แล้วจึงกราบทูลลากลับไป พอครบ3 วัน พระโหราธิบดีจึงมาเฝ้าพระพุทธยอดฟ้าตามนัด และได้ถวายคำพยากรณ์เป็น12 ยุคดังนี้ ยุคที่1ได้แก่รัชกาลที่1ชื่อว่า มหาการ มีอรรถาธิบายว่า รัชกาลของพระองค์นี้มืดมาก คือพระองค์ไม่รู้จะดำเนินรัฐประศาสตร์ นโยบายของประเทศ ไปในทิศทางไหน เพราะเป็นระยะเริ่มก่อร่างสร้างกรุง ยุคที่2ได้แก่รัชกาลที่2ชื่อว่าผานยักษ์ มีอรรถาธิบายว่า ผู้ที่รับมอบสืบราชสมบัติต่อจากพระองค์ไป จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินผู้ที่ประกอบไปด้วยความอ่อนแอ ไม่มีความสามารถในการปกครอง ยุคที่3ได้แก่รัชกาลที่3ชื่อว่ารักมิตร มีอรรถาธิบายว่า ผู้ที่สืบราชสมบัติต่อจากรัชกาลที่3นี้ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ทรงโปรด ที่จะทำสัญญาผูกพันธไมตรีกับต่างประเทศมาก ยุคที่4ได้แก่รัชกาลที่4ชื่อว่าสถิตธรรม มีอรรถาธิบายว่า ผู้ที่สืบราชสมบัติ ต่อมาถึงรัชกาลที่4นี้ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ทรงพอพระทัยฝักใฝ่ในทางธรรม และพุทธศาสนามาก ยุคที่5ได้แก่รัชกาลที่5ชื่อว่าจำแขนขาด มีอรรถาธิบายว่า จะมีการเสียดินแดนให้แก่ต่างประเทศ ในรัชกาลที่5ด้วยความจำใจ ยุคที่6ได้แก่รัชกาลที่6ชื่อว่าราชโจรัน มีอรรถาธิบายว่า ผู้ที่สืบราชสมบัติ ต่อมาถึงรัชกาลที่6จะเป็นพระราชาที่เปรียบเสมือนโจร คือพระเจ้าแผ่นดินที่จับจ่ายใช้สอยทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มาก ยุคที่7ได้แก่รัชกาลที่7ชื่อว่าทันทุกข์ มีอรรถาธิบายว่า ผู้ที่สืบราชสมบัติถึงรัชกาลที่7นี้ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่จะมารับเคราะห์หนักตลอดรัชสมัย ยุคที่8ได้แก่รัชกาลที่8ชื่อว่ายุคทมิฬ มีอรรถาธิบายว่า จะเกิดสงครามในยุคนี้ ประชาชนประชาชาติ จะต้องเสียสละทรัพย์สมบัติและเลือดเนื้อ เพื่อรักษาไว้ของส่วนใหญ่อันเป็นที่รัก แต่พระโหรา ไม่ได้ทำนายว่า รัชกาลที่8จะประสบเหตุการณ์ถึงสิ้นพระชน ด้วยลักษณะการเช่นนี้ ยุคที่ 9 ได้แก่รัชสมัยปรัตตายุบันนี้ ชื่อว่าถิ่นสกาว มีอรรถาธิบายว่า ผู้ที่สืบสันติวงศ์ของราชสมบัติต่อมาถึงรัชกาลนี้ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่มีบุญญาธิการ ประเทศจะรุ่งเรือง ยุคที่ 10 ชื่อว่า ชาวศรีวิไล มีอรรถาธิบายว่า ประชาชนพลเมือง จะถึงซึ่งอารยธรรมอันแท้จริงในยุคนี้ พวกมิจฉาทิฏฐิและอธรรมจะเสื่อมสิ้นไป พวกนี้ถ้าไม่ตายด้วยคมหอกคมดาบ ก็จะต้องตายเพราะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เพราะเป็นยุคของอารยชนที่มีจิตใจเป็นธรรมเท่านั้น ที่จะอาศัยอยู่ในอารยประเทศ ถิ่นสกาวได้ ถ้าผู้ใดไม่มีศีลธรรม ผู้นั้นก็เท่ากับฝ่าฝืนโชคชะตากรรมของประเทศชาติ จะต้องได้รับโทษถึงตาย โดยทางใดทางหนึ่ง ดังที่กล่าวมาแล้ว ยุคที่ 11 ชื่อว่า ไทยมหารัฐ มีอรรถาธิบายว่า ประเทศจะเป็นมหาอำนาจในยุคนี้ ยุคที่ 12 ชื่อว่า จักรพรรดิราช มีอรรถาธิบายว่า พระเจ้าแผ่นดินจะเป็นถึงสมเด็จพระมหาจักรพรรดิในยุคนี้